นะครับหิมะป่าปลายวันนี้โชคดีนะครับ มีหิมะตกลงมาเล็กน้อย พอเป็นกระสายนะครับ เราอยู่ที่แองเกิลสเบิร์กนะครับ
อันนี้
ทางขึ้นทิตลิส
ไม่น่าจะเป็นธรรมชาติ
ยอดเขาสูงหมื่น feet ของประเทศนิวซีแลนด์อ่าเอ้ย สวิตเซอร์แลนด์ดิ โอ้โห ตายแล้วตายตายตายสวิตเซอร์แลนด์ครับ พูดเล่นล้อเล่น เรานี่เป็นชุดที่สองนะครับ ชุดแรก สามร้อยแปดสิบ องศา ไม่มีโอกาสได้ถ่ายครับ เพราะผู้ประชากรประชาชนในลิฟต์มากมาย
สวยงาม
สี่พันแปดร้อย ล้านคนนะ ยืนกันไม่ไหวแล้ว ที่ไหนก็เจอแต่ทัวร์จีน พระเจ้ากลัวเลยนะครับ อย่าลืมว่าเขาพันสี่ร้อยล้านคนนะฮะ เราแค่หกสิบนะครับ
ไหมคะ
ครับ
เจวิว
ทะเลสาบเล็กๆบนเขา นะครับ มีโอกาสมาเที่ยวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ